คราวนี้นะครับเรามาดูราศีพฤษภนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ชาวราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะครับชาวราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนจนถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะครับเรามาดูกันสดๆเลยชาวราศีพฤษภเป็นยังไงบ้างนะนะครับในช่วงจังหวะนี้ นะครับ อ่านะครับในช่วงจังหวะนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับเป็นช่วงจังหวะที่ดีครับนะครับจังหวะที่ดีเนี่ยมันแปลว่าช่วงของการขยับขยายนะครับมีหน้าที่การงานอะไรเติบโตมีชีวิตที่ มีสิ่ง มีทรัพย์สินมีโอกาสดีๆในชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับรวมถึงเรื่องของโอกาสในเรื่องการพักผ่อนความสุขสบายนะครับเกิดขึ้นด้วย คราวนี้ในชาวราศีพฤษภนะครับถ้าแบ่งเป็นเรื่องของการงานนะครับงานของชาวราศีพฤษภช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าเจริญเติบโตมากๆมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแต่นะครับยังไม่มีการโยกย้ายนะครับมีแต่การเติบโตภายในก็ดีแล้วนะครับสำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวในช่วงจังหวะนี้นะครับงานการของคุณคล่องตัวมากนะครับเจริญเติบโตดีมากนะครับรายได้ดีมีความ แต่เพียงแต่ว่าคุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปกระตุ้นในเรื่องของลูกน้องบริวารให้เขาขยันขันแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะทำให้ทุกอย่างไปได้ดีนะครับช่วงนี้ชาวราศีพฤษภระวังนิดนึงในเรื่องของการขยับขยายธุรกิจที่เยอะเกินไปมากเกินไปนะครับอาจจะทำให้หมุนเงินไม่ทันระวังแค่นี้ก็พอนะครับส่วนเรื่องของการเงินช่วงนี้ชาวราศีพฤษภเงินทองไหลมาเทมาสะดวกสบายจะจับจ่ายใช้สอยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความสะดวกสบายในชีวิตอย่างเช่นเรื่องของการเที่ยวการกินการดื่มการพักผ่อนนะครับก็ระมัดระวังแล้วก็ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้คิดในเรื่องการลงทุนครับเพราะฉะนั้นก็จะวางแผนในการซื้อทรัพย์สินนะครับเพราะฉะนั้นเงินทองก็จะไปกองอยู่ตรงส่วนนั้น ก็ พยายามระมัดระวังแล้วก็วางแผนในการใช้จ่ายให้ดีก็แล้วกันนะครับชาวราศีพฤษภในช่วงจังหวะนี้อาจจะมีโชคแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะครับแบบที่ไม่คาดคิดนะครับอย่างเช่นทำยอดทำเป้าได้หรือว่าถูกหวยรวยลอตเตอรี่ก็ได้นะครับคราวนี้นะครับ ชาวราศีพฤษภถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องความรักนะครับช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงจังหวะของความรักที่กำลังขยายตัวกำลังไปได้ดีนะครับน่ารักมีเสน่ห์โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงนะครับก็เรียกว่า ใครๆก็หลงรักใครๆก็ชอบแต่คุณก็ยังเรื่อยๆนะครับยังไม่คิดที่จะลงเอยกับใครนะครับส่วนหนุ่มชาวราศีพฤษภระวังนิดนึงช่วงจังหวะนี้จะมีคนมาชอบหลายคนคุณต้องรู้จักตัดสินใจไม่งั้นจะกลายเป็นคนเจ้าชู้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าเป็นเรื่องความรักที่เป็นแบบครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยในช่วงนี้ชีวิตของชาวราศีพฤษภกำลังไปได้ดีนะครับมีการขยับขยายซื้อบ้านขยายบ้านเพิ่มพวกนี้นะครับซึ่ง ทำให้มีทรัพย์สินเพิ่มมีความมั่นคงเพิ่มขึ้นนะครับชาวราศีพฤษภถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพบ้าง ช่วงนี้นะครับสุขภาพของชาวราศีพฤษภ เป็นช่วงที่ดีครับถ้ามีอย่างมากก็อ้วนนะครับสุขภาพอ้วนไขมันเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะส่อผลในเรื่องของเบาหวานหรือความดันเพราะฉะนั้นช่วงนี้ไปออกกำลังกายบ้างก็ดีนะครับ ข้อแนะนำชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ก็คือการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของ เงินทองนะครับรู้จักวางแผนในเรื่องการลงทุนรู้จักเก็บออมนะครับรู้จักการใช้จ่ายและจะทำให้คุณมั่นคงในอนาคตครับ